ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับณเวลานี้นะคะประเทศไทยจะเสียเปรียบได้เปรียบก็ตามแต่แต่ในวันนี้กูหาเปรียบไม่เจอเลยค่ะและขณะเดียวกันตอนนี้นะคะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนปัจจุบันนี้อนุทินชาญวีค่ะนั่นก็คือได้มีการไปเซ็นสันติภาพกับประเทศกัมพูชาทั้งๆที่ดินแดนประเทศไทยยังไม่ได้คืนมาค่ะ อันที่สองนั้นก็คือว่าณเวลานี้ นอกจากเราเนี่ย เสียดินแดนโดยที่ไม่ได้ดินแดนกลับคืนมาแต่ปรากฏว่าแม้แต่เซนติเมตรเดียวก็ยังไม่ได้คืนมาเลยค่ะหลังจากนายกรัฐมนตรีคนนี้ก่อนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนและก่อนที่จะไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภานั้นปรากฏว่าได้ประกาศไว้ว่าแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็จะไม่ให้เสียแต่ปรากฏนี้ แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวยังไม่ได้กลับคืนมาละไอ้ที่มันเสียไปแล้วอะนะคะเอาละเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือแรงกว่านั้นก็คือ ใน สัญญาเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพอันนี้ปรากฏเพิ่งจะมาอ่านเจอว่ามีการยัดไส้จากประเทศอเมริกาและประเทศมาเลเซียและก็ประเทศกัมพูชาซึ่งไม่ทราบว่านายกเราจะรู้หรือไม่รู้แต่กระทรวงการต่างประเทศรู้หรือไม่รู้ดิฉันก็ไม่ทราบแต่นายกรัฐมนตรีรู้หรือไม่รู้รู้แล้วจะเท่าทันเขาหรือเปล่าดิฉันก็ไม่ทราบแต่แถลงข่าวออกจากปากนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเต็มปากเต็มคำเลยนั่นก็คือว่าเปิดโอกาสให้ประธานาธิบดีอเมริกาและประเทศอเมริกาเข้าถึง การสำรวจหาแร่ ซึ่งเป็นแร่หายากคำถามก็คือว่า ล่าสุดนายกรัฐมนตรีประเทศไทยออกมาแถ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ใช่การไปขุดแต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการแสวงหาความร่วมมืออุ้ยคุณพี่คุณพี่ชาญวีคะคุณพี่เนี่ยไม่มีความรู้ในเรื่องนี้จริงๆเหรอคะคุณพี่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้เหรอคะว่าประเทศอเมริกาเนี่ยมีดาวเทียมค่อมหัวกระบาลคุณพี่แล้วก็คุณพ่อของคุณพี่อยู่และดาวเทียมนั้นก็ค่อมหัวกระบาลประเทศไทยอยู่และดาวเทียมนั้นมันสำรวจพบหมดแล้วล่ะค่ะว่าแร่นั้นมันอยู่ที่ไหน มันรู้หมดแล้วล่ะค่ะแร่หายากนั้นมันอยู่ที่ตรงจุดใดของประเทศไทยเพราะฉะนั้นการที่อเมริกามันยัดไส้ใน เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงนี้
ประเทศไทย
ก็เท่ากับว่าอะไรเข้ากับว่ามันรู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นประเทศแรกในการได้โอกาสนี้จากประเทศไทยขณะเดียวกันประเทศไทย
ประเทศไทย
ก็เสียเปรียบในเรื่องนี้โดยที่ไม่มีโอกาสในการที่จะตั้งราคาสัมปทานตั้งราคาค่างวดในการสำรวจสัมปทานเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์มากที่สุดแต่เราโดนอเมริกาป๊อกหัวเอาแล้วค่ะโดยมีประเทศกัมพูชาเนี่ย
กัมพูชา
เป็นเครื่องมือของประเทศอเมริกาและเป็นเครื่องมือของ การเจรจาในรอบนี้ค่ะและนอกจากนั้นท่านผู้ชมคะน่าตกอกตกใจอีกเป็นยิ่งยวดนั่นก็คือว่า ต่อกรณีที่ เรื่องแร่ยังไม่พอประชาชนเครียด เครียดจนตับจะตุยเลยเครียดจนตับจะแตกเลยประชาชนเครียดและอีเรื่องดินแดนที่ยังไม่ได้คืนมาประชาชนก็เครียดมากพออยู่แล้ว
นะครับ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ยังมีอีกเรื่องหนึ่งน่าตกใจมาก ยังมีอีกเรื่องหนึ่งน่าตกใจมากทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาค่ะ
นายกอนุทินไปเซ็นข้อตกลงสันติภาพกับกัมพูชา
ยกเว้น
ที่ประเทศมาเลเซีย โดยมีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐมาเป็นสักขีพยานด้วยเนี่ย
ไม่กิน
เนี่ยปรากฏว่าเราได้ไปตกลงทางการค้ากับสหรัฐมา แล้วเนื้อหาสาระเนี่ยทางทำเนียบขาวได้เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปสาระสำคัญว่ามีอะไรบ้าง นอกเหนือจาก เอ็ม โอ ยู เรื่องแร่หายาก ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คือทรัมป์เขาประกาศเลยนะครับว่าข้อตกลงกับประเทศไทยอันนี้เนี่ยจะทำให้ชาวอเมริกันเข้าถึงตลาดต่างประเทศแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ให้ผู้ส่งออกสหรัฐเข้าสู่ตลาดของไทยได้มากขึ้น ไทยจะยกเลิกภาษีนำเข้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสินค้า ทั้งสินค้าอุตสาหกรรมและสินค้าเกษตรของสหรัฐครับ ส่วนสหรัฐจะคงอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และจะมีสินค้าบางรายการที่ไม่เก็บภาษีเลยนะครับ คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากนี้ยังมีการลดอุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่เรื่องภาษีให้กับสหรัฐด้วย เช่น ยอมรับรถยนต์ที่ผลิตตามมาตรฐานของสหรัฐ
ขอโทษได้ไหม
ยอมรับใบรับรองของ อย.หรือว่า เอฟ ดี เอ สหรัฐ เร่งรัดการอนุญาตให้นำเข้าสัตว์ปีกและเนื้อสัตว์ที่ผ่านการรับรองโดยหน่วยงานของสหรัฐ
ห้ามเสียงดัง
ผ่อนคลายข้อจำกัดการถือครองหุ้นโดยชาวต่างชาติในกิจการโทรคมนาคมในประเทศไทย ที่สำคัญครับ ไทยจะซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากสหรัฐอเมริกา เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กากถั่วเหลือง มูลค่าประมาณ สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เราจะซื้อน้ำมันก๊าซธรรมชาติเหลวและอีเทนจากสหรัฐ มูลค่าประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เราจะซื้อเครื่องบินจากสหรัฐจำนวน แปดสิบ ลำ มูลค่าเกือบ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันสหรัฐขาดดุลการค้ากับไทยมากที่สุดเป็นอันดับ สิบเอ็ด โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ สหรัฐขาดดุลกับไทยมากถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ นี่ยังไม่รวมถึง เอ็ม โอ ยู เรื่องของแร่หายากหรือว่าแร่ rare earth ที่เราจะทำกับสหรัฐด้วยนะครับ ล่าสุดโฆษกกระทรวงการต่างประเทศออกมาชี้แจงและบอกว่า ข้อกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นไม่ต้องกังวลครับ เนื่องจากสหรัฐมีมาตรฐานด้าน อี เอส จี และกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่สูงมากๆ และในทางกลับกันครับ ไทยเราก็หวังว่าจะได้รับการถ่ายทอดเรื่องของเทคโนโลยี
นี่เอาไปนู่น
โฆษกบอกว่านี่เป็นข้อตกลงที่ร่วมกันแบบหลวมๆ ไม่มีข้อผูกมัดทางกฎหมาย ส่วนประเด็นว่าจะเป็นการเลือกข้างทางภูมิรัฐศาสตร์หรือไม่ว่าเราเลือกสหรัฐแล้วจีนจะว่าอย่างไง โฆษกบอกว่าไทยมีท่าทีที่เปิดกว้างและพร้อมจะร่วมมือกับจีนในเรื่องนี้เช่นกัน
ไออยู่
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยจีนยังไม่เคยพูดถึง และไม่เคยชักชวนไทยในเรื่องนี้ที่จะร่วมมือ แต่ถ้าจีนชักชวนไทยก็พร้อมจะพิจารณา
ยาแก้ไอใช่ไหม
ผมคิดว่ามีเรื่องหนึ่งที่คนไทยจำเป็นต้องรู้นะครับ
ป้าครับ
ทุกคนคะ เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องเล่นๆอีกต่อไปและไม่ใช่วิจารณ์กัน เพียงแค่ว่าให้มันผ่านไปเท่านั้นค่ะ ล่าสุดเปิดข้อตกลงอ่านอย่างละเอียดแล้วอย่างที่ชานนท์อธิบายไปนั่นก็คือว่าข้อตกลงระหว่างไทยกับอเมริกา มันไม่ใช่แค่ข้อตกลงระหว่างไทยกับเขมรนะแต่อเมริกายัดไส้ในข้อตกลงไทยเขมรเกี่ยวกับสันติภาพ ปรากฏผลประโยชน์ไปตกอยู่ที่ประเทศอเมริกานั่นคืออเมริกาสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าเกษตร และสามารถในการที่จะนำส่งส่งเข้าหรือว่าข้าวโพดซึ่งประเทศไทยเราปกติ เราจะต้องดูแลเกษตรกรข้าวโพดประมาณ ห้าแสน กว่ารายในประเทศไทยแล้วเราเนี่ยก็จะต้องมีการเปิด แล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดตามฤดูกาลวันไหนที่ข้าวโพดของเราเนี่ย ไม่ได้มีการเพียงพอ เราถึงจะมีการเปิดเพื่อรับนำเข้าซึ่งปกติเวลานำเข้าเราไม่ถึงขั้นนำเข้าจากอเมริกาแต่เรานำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนำเข้าจากจีนบ้างหรืออะไรต่างๆล่าสุดปรากฏว่าเปิดข้อตกลงอ่านอย่างละเอียดปรากฏว่ามันมีข้อตกลงซื้อสินค้าเกษตรจากอเมริกาโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าอเมริกาไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมาย เท่ากับเป็นการทำลายวงจร ของเกษตรกรประเทศไทยเลยทีเดียวและกรณีเกี่ยวกับข้าวโพด มีเจ้าสัวประเทศไทยรายเดียวที่มันต้องการข้าวโพดเพราะมันจะเอามาทำอาหารเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ขายอาหารสัตว์ให้กับประเทศไทยขายอาหารสัตว์ให้กับหมูประเทศไทย ขายอาการอาหารสัตว์ ให้กับประชาชนเกษตรกรประเทศไทย เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่ารัฐบาลอนุทินกำลังเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวรายหนึ่ง โดยการปล่อยให้อเมริกายัดไส้ ข้อตกลงนี้ ให้มีการอเมริกาปลูกข้าวโพดเยอะมาก และยัดไส้เอาข้าวโพดนำเข้ามาที่ประเทศไทยโดยที่ ไม่ต้องชำระภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมายแปลว่าอะไรแปลว่าผลประโยชน์จะตกอยู่กับเจ้าสัวอาหารสัตว์ นี่คือข้อที่หนึ่ง ที่เรากำลังปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้ โดยที่นายกรัฐมนตรีไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่สนสละแอดอะไร แล้วไปเอื้อให้กับเจ้าสัวอาหารสัตว์ โดยการให้อเมริกานั้น ได้โอกาสนำเข้า ข้าวโพดใน เอ็ม โอ ยู ที่ยัดไส้เมื่อวาน อันที่สอง เกี่ยวกับด้านพลังงาน ประเทศไทยจะต้องรับซื้อ ใดๆเกี่ยวกับพลังงาน ของประเทศสหรัฐอเมริกา และขณะเดียวกันทางด้าน ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่อยู่ในประเทศไทย ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับทางอเมริกาและนอกจากนั้นแล้วเครื่องบินอีกแปดสิบลำ เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องไปซื้อเขา นอกจากนั้น ข้อตกลงพวกนี้ประเทศไทยเคยรับรู้ก่อนไหมไม่แล้วข้อตกลงพวกนี้เนี่ย สภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรรับรู้ก่อนไหมก็ไม่ เรื่องสมาชิกวุฒิสภาจะรู้และมีปฏิกิริยาอะไรหรือไม่ดิฉันตัดไปทำไม ก็สวพวกนี้มาจากไหนล่ะ ใช่ไม่ใช่ ขณะเดียวกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ไหมแล้วได้ทำหน้าที่แทนประชาชนไทยในการทักท้วงหรือไม่ก็ไม่ แต่อนุทินนายกรัฐมนตรีไทยไปเซ็นสัญญามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่อกรณีนี้แม้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศพยายามจะมาแถ โดยอ้างว่า กรณีแร่หายาก ที่ sign contract กับประเทศอเมริกา เรื่องนี้เป็นเพียงการแสวงหาความร่วมมือและอเมริกามีวิธีการในการด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอีควาย เป็นนักเลงนอก มึงไม่รู้ด้วยเหรอไม่รู้เรื่องเลยหรือไง ว่านี่เนี่ยโดนยัดไส้เขาแล้ว เป็นข้าราชการระดับสูงในกระทรวงการต่างประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้สี่ไม่รู้แปดเลยหรือไงว่าเนี่ยโดนยัดไส้แล้ว เขาให้มาเป็นโฆษก
อะไรฮะ
ไม่ได้ให้มาเป็นควาย
เอาไม่ได้
เขาให้มาเป็นนายกไม่ได้ให้มาเป็นควาย
ออกกำลัง
และทำไมกลายเป็นเอาประเทศไปเป็นหมอนรองบ่อนให้กับอเมริกา และตอนนี้ประเทศอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ปล่อยโฆษกของเขาออกเอกสาร แถลงการไปทั่วโลกเลย
เหมือนนัก
บอกว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่สุด
อย่างเงี้ย
ของประเทศอเมริกาในการเข้าถึง และในการส่งออกสินค้าทางด้านเกษตรไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มที่ประเทศไทย นอกจากนั้นแล้วยังได้โอกาสในการ ส่งออกจากอเมริกาโดยสินค้าเกษตรรวมทั้งข้าวโพดมาที่ประเทศไทยโดยที่ จ่ายภาษี นำเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยจ่ายภาษีน้อยมาก และถูกปลอดภาษีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชิบหายอยู่ที่ไหนได้ล่ะครับท่านผู้ชม ไม่ชิบหายจะอยู่ที่ไหนได้ล่ะเราเนี่ย นี่คือข้อที่หนึ่ง และนอกจากนั้นแล้วยังไม่นับกรณีเกี่ยวกับแร่หายาก
มา
ซึ่งกรณีที่อ้างบอกว่าเป็นเพียงการแสวงหาความร่วมมือนั้นไม่ใช่ ข้อตกลงที่คุณเซ็น
นี่ฮะ
มันระบุไว้ว่าเปิดโอกาสให้อเมริกาเป็นประเทศแรก เปิดโอกาสให้ประเทศอเมริกาเป็นประเทศแรก ถึงแม้คุณจะบอกว่าโอกาสนี้เอื้อให้กับจีนเอื้อให้กับประเทศอื่นเช่นเดียวกันในเรื่องเกี่ยวกับแสวงหาความร่วมมือแต่ไม่ ใน เอ็ม โอ ยู ในข้อตกลงคุณบอกเปิดโอกาสให้อเมริกา
ไม่ใช่
เมื่ออเมริกาเมื่ออเมริกาเป็นประเทศแรกแปลว่าอะไร แปลว่าประเทศอื่นมันจะทันไหมเล่า และแปลว่าประเทศไทยจะพัฒนาตัวเองได้ไหมเล่า
นอนนอน
แปลว่าเรื่องนี้
นอน
เป็นการล็อกสเปคให้กับอเมริกาเข้าถึงแร่หายากของประเทศไทยที่กำลังจะหายไปที่กำลังจะหมดไปในโลกใบนี้
แอปพอแต่ไม่ต่อย
ส่วนเราได้ประโยชน์อะไรไม่ เราเสียประโยชน์ เพราะว่าในข้อตกลงนั้นไม่เพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับอเมริกาจะได้แร่หายากเท่านั้น แต่ข้อตกลงนั้นเรายังต้องไปซื้อเครื่องบินของอเมริกาอีกแปดสิบลำและในข้อตกลงนั้นยังมีเรื่องเกี่ยวกับเราจะต้องซื้อสินค้าเกษตร
แล้วไปไปหมด
ชิบหายแล้วกับพฤติการของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลกรณีไปเซ็นสัญญาเมื่อวานนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแร่นะปะปียังมีเรื่องที่เกี่ยวกับล่าสุดคำพูดของนายกรัฐมนตรีไม่น่าเชื่อว่าฉันจะได้ยินจากปากอนุทิน เป็นคนซึ่ง ไม่โง่ก็ไม่รู้สี่ไม่รู้แปด ไม่โง่ก็คือมีผลประโยชน์เลยอะทำไมล่ะ
บอกแล้ว
นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง เราต่อสู้เพื่ออะไรเสียขาทหารเพื่ออะไรประชาชนตุยไปเพื่ออะไรเรายังไม่ได้เอาคืนทหารเลยเรายังไม่ได้เอาคืนให้กับประชาชนเลยแต่ปรากฏล่าสุดนายกรัฐมนตรีประเทศไทยอนุทินชาญวีพูดวันนี้บอกว่า พื้นที่ ที่เรายังไม่ได้คืนแต่ขณะเดียวกันมันก็มีพื้นที่ที่เขมรมันทับซ้อนเราเราก็ทับซ้อนเขมรเป็นบางที่มันบอกว่าพื้นที่บางพื้นที่เป็นของเขมร นายกรัฐมนตรีประเทศไทยพูดว่า พื้นที่บางพื้นที่เป็นของเราแต่บางพื้นที่ก็เป็นของเขานายกรัฐมนตรีประเทศกูกล่าวไว้เช่นนี้วันนี้
ตอนเขาเซ็นหนังสือกันไอ้คุณเป็นเด็กยิ้มล่าเลย ก็กูบอกแล้วให้ดูภาษากายใครได้อะไรบ้างอ่ะ
อะไรอันนี้มันอะไรเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น
จะมีอะไรเอาเถอะ
เราด่ายายตุ้งติ้งสดิ้งสีว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่โง่มาก ที่เสียรู้ให้กับฮุนเซน วันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีที่โง่กว่าตุ้งติ้งสดิ้งสีโดยที่ไปเสียรู้ทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตและทั้งมาเลเซีย
ไม่ใช่คำพูดเนี้ยไม่ใช่คำพูดเสียรู้คำพูดคือมันไม่ได้เสียรู้หรอก ฟังจากคำพูดดูก็รู้เอาเถอะ
ประชาชนกำลังถามว่าคุณมีเจตนาอะไร คุณได้ประโยชน์อะไรจากการ ที่ไปทำสัญญาเมื่อวานนี้ กรณีการเข้าถึงแร่หายาก ทุกคนสงสัยว่าคุณได้อะไร ใครได้อะไร ขณะเดียวกันประเทศไทยเสียอย่างเดียวแต่คุณอนุทินได้อะไร รัฐบาลชุดนี้ใครได้อะไรใครสั่งให้คุณไปทำอย่างนี้
การที่ว่า
ขณะเดียวกันกรณีที่ ในสัญญานั้นปรากฏมีคอนแทคโดยให้อเมริกา นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งประเทศเรานั้น
อะไรไม่ใช่
มีเกษตรกร ที่จะต้องปลูกข้าวโพด สิบเจ็ดจังหวัด ห้าแสนถึงหกแสนครัวเรือน ปัจจุบันรัฐบาลสองรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่มีโครงการจำนำไม่มีโครงการประกัน นั่นคือรัฐบาลเศรษฐีทวีไส้รัฐบาลเศรษฐากับรัฐบาลแพทองธาร ซึ่งสองรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่อนุทินร่วมสังฆกรรมอยู่ด้วย ดิฉันและประชาชนสงสัยว่า ประสบการณ์ไม่ได้สอนอะไรคุณเลยเหรอกับการร่วมรัฐบาลมาโดยตลอด และชีวิตเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย จนวันนี้เอกสารที่คุณเซ็นไปเมื่อวานไซไปเมื่อวาน คุณไม่เห็นและคุณไม่อ่านหรือไง
ตรงนี้เหรอ
ว่าการ sign contract นี้
นี่นี่
ประชาชนได้อะไรเกษตรกรเสียเปรียบอย่างไร แล้วประเทศอเมริกายัดไส้อะไรมาและขณะเดียวกันคุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนที่คุณจะลงนามเลยเหรอ คุณรีบลุกลี้ลุกลนเป็นเพราะว่าคุณโดนจำนนหรือขณะเดียวกันคุณกลัวอะไร และคุณรีบลุกลี้ลุกลนคุณยอมจำนนแล้วก็ทรายไปทำให้ประเทศชาติทั้งประเทศเสียเปรียบเสียโอกาส คำถามก็คือคุณทำไปด้วย สัญชาตญาณอะไรของคุณ หนึ่งคุณทำเพราะไม่รู้ซึ่งเป็นไปไม่ได้การเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องรู้ สองคุณทำเพราะคุณมีผลประโยชน์ใครเป็นผู้ได้ประโยชน์นั้น
ตอนมันโดน
สามคุณทำเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรที่ทำให้คนระดับนายกรัฐมนตรีซึ่งมีประสบการณ์การเป็นรัฐมนตรีมาหลายยุคหลายสมัย รู้เท่าไม่ถึงการนี้และอะไรที่ประชาชนไทยได้เปรียบและอะไรที่ประชาชนไทยจะไม่เสียเปรียบไม่มีเลย คนที่ได้ประโยชน์ทั้งหมดกลายเป็นอเมริกา คนที่ได้ประโยชน์รองลงมาคือประเทศประเทศเขมร
โอ๊ย
ขณะเดียวกันประเทศไทย
ไป
แต่ว่าแต่คำว่าขายชาติเลย แผ่นดินของชาติที่มันฮุบไปเรายังไม่ได้คืนแล้วล่าสุดอนุทินชาญวีกลับพูดในวันนี้ ซ้ำเติมจิตใจของทหารทุกเหล่าทัพและซ้ำใจจิตซ้ำเติมจิตใจ ของคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซ้ำไปอีกนั่นก็คือซ้ำเติมว่า บางจุดเป็นของเขมรบางจุดเป็นของไทยในเรื่องเกี่ยวกับดินแดนอ้าวไอ้ควายงาน เฮ้ย ตื่นค่ะอนุทิน เราจะมาทำตัวควายสตวงแบบนี้ไม่ได้ค่ะเฮ้ย เดี๋ยวมาทำตัวควายสตวงค่ะ หน้าที่นี้ต้องออกมาชี้แจงแล้วการชี้แจงประชาชนไม่พอใจ และกรุณาหยุดโหน คุณจะเอาผ้าขาวดำมาโหน กลบในสิ่งที่คุณทำไปเมื่อวานไม่ได้ ต้องชี้แจงประชาชนพฤติการทั้งหมด คุณกระทำกระทำการอย่างอุกอาจ ในการปิดโอกาสประเทศไทย ที่จะไม่ได้ดินแดนกลับคืนมา สันติภาพที่คุณเซ็นยัดไส้ด้วยการนำข้าวข้าวโพด เพื่อมาบำรุงบำรุงบริษัทอาหารสัตว์ ในประเทศไทยเจ้าสัวอาหารสัตว์ได้ประโยชน์ contract ที่คุณทราย คนที่ได้ประโยชน์ กลายเป็นนักธุรกิจ contract ที่คุณทรายคนที่ได้ประโยชน์เป็นเขมรและคนที่ได้ประโยชน์คืออเมริกา รวมทั้งแร่หายากที่คุณทรายอเมริกาเข้าถึงบริษัทอะไรมันเข้าถึงและบริษัทอะไรมาล็อบบี้กับพวกคุณ เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องไม่ธรรมดา และคุณจะโหนผ้าขาวดำอยู่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ คุณจะใช้งานขาวดำในปัจจุบันนี้มาโหนมากบเกลื่อนในสิ่งที่คุณกระทำการไม่ได้ ประชาชนคนไทยทุกคนตื่นรู้ ประชาชน ตื่นรู้ ทำไมจึงกลายเป็นนักการเมืองที่ไว้ใจไม่ได้ล่ะทำไมจึงกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไว้ใจไม่ได้ล่ะ ทำไมจึงกลายเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ทำให้ประชาชนคนไทยระแวงแคลงใจได้เหมือนกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารล่ะ ทำไมจึงไม่ดีไปกว่าแพทองธาร แล้วกรณี ที่ประกาศออกมาว่าแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็จะไม่ให้สูญเสียแล้ววันนี้ แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว คุณได้คืนมาหรือยัง ฉันก็สงสัยแต่หลัดๆอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เดินตามน่องอีตุ้งติ้งสดิ้งสีไปที่เขาใหญ่เดินตามน่องของ พ่ออีตุ้งติ้งสดิ้งสีไปที่เขาใหญ่เดินตามน่องของนายทุนพลังงานตีกอล์ฟที่เขาใหญ่กูก็สงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้ว ว่ามันจะหาดีได้ไหม การกระทำการทั้งหมดนั้น ทำไมจึงทำให้ประชาชนเจ็บช้ำน้ำใจเล่า วันนี้ประชาชนเนี่ย แทบจะโดนด่าว่าเป็นกบเลือกนาย แทบจะโดนด่า ว่าเป็นกบเลือกนายกรัฐมนตรีคนไหนก็ไม่ดีคนไหนก็ไม่ดีวันนี้กล่าวว่าอนุทินชาญวี กล่าวว่าจะดีกว่าคนเก่าแล้วทำไมทำให้ประชาชนไทยถึงเศร้าขนาดนี้เล่า การ sign contract ทั้งหมดนั้นเนี่ย ไม่มีใครอ่านให้คุณฟังเหรอไม่มีใครแปลให้คุณรู้เหรอ แล้วปากเนี่ยอ้าปากงับ speech พงาบพงาบพงาบนั่นน่ะไม่สะดุ้งสะเทือนเหมือนกับการเปลี่ยนป้ายประเทศเหรอ มันเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก หลายคนบอกว่า รอให้นายกรัฐมนตรีชี้แจงอีควายง่าว ก็นายกรัฐมนตรีเขาชี้แจงตั้งแต่วันที่เซ็น โดยอ้างว่าประชาประเทศไทยประเทศชาติจะไม่เสียเปรียบอะไรก็วันนี้เมื่ออ่าน เอ็ม โอ ยู ทั้งหมด มันเสียเปรียบเต็มขุมไม่มีขุมไหนที่เราได้เปรียบอีเงิงอีซึงตึง ก็มีประชาชนซึงตึงอย่างมึงไง ถึงมีนักการเมืองมีนายกรัฐมนตรีที่เอาเปรียบประชาชนและประเทศชาติอย่างเงี้ย และใครก็ไม่ต้องมาแซะดร.มัลลิกา ในสภาสสคนไหนโหวตเลือก เป็นนายกรัฐมนตรี พวกมึงก็ต้องไปถามเขาเองในวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้าตั้งกระทู้ถาม วันมะรืนแปดโมงเช้าตั้งกระทู้ถาม ข้อมูล ที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ไม่เพียงเท่านั้นที่เขาแกะออกมาแต่วันนี้อเมริกามันโฆษณาไปทั้งโลกแล้ว ยุคนี้มันยุคอินเทอร์เน็ต มันยุคข้อมูลข่าวสาร ทำไมถึงทำไปได้เล่า ในคณะรัฐบาลไม่มีใครมีความรู้เลยเหรอไม่มีใครตะติงเตือนเลยเหรอในคณะรัฐบาลไม่มีใคร ที่จะรู้ไส้ในของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เลยเหรอในคณะรัฐบาลเนี่ยไม่มีใครเตือนนายกรัฐมนตรีเลยเหรอในคณะรัฐบาลเนี่ย เดินตามน่องนายกรัฐมนตรีไม่มีใครสะกิดเลยเหรอว่าไม่สมควรเซ็นเป็นการเสียเปรียบ แล้วก็ทำให้ประเทศอเมริกาได้เปรียบทั้งหมดได้ประโยชน์ทั้งหมด ไอ้โดนัลด์ทรัมป์นั่งสึงตึงอยู่ตรงนั้นน่ะ มันสึงตึงที่ไหนล่ะมันยิ้มแปร่เลยขณะเดียวกันฮุนมาเน็ต ยิ้มจนปากมันเลย แต่ขณะเดียวกันหันกลับมาที่อาแปะนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยไม่ได้อะไรใส่มือมาเลย ขายหน้าไปทั่วโลก นอกจากขายหน้ายังไม่เพียงพอ แต่เวทีนี้เสียเปรียบเสียประโยชน์ โดนยัดไส้ขนาดนี้ แล้วทำไมจึงไม่รู้เรื่องเล่า
อะไรวะ
เป็นอะไร เป็นยังไงรัฐมนตรีที่มาจากภาคเอกชนเป็นยังไง เป็นยังไงรัฐมนตรีพาณิชย์ที่มาจากภาคเอกชนเป็นยังไง เปิดตลาดการค้าให้อเมริกา เข้ามาได้เปรียบเกษตรกรไทยเป็นยังไงนำเข้าข้าวโพดเพื่อตอบสนองต่อการขาดแคลนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเจ้าสัวรายใหญ่เป็นยังไง เฮ้ย เป็นยังไง ไหนเอาไม้ไปใส่ใต้คางสุปจีสิ เป็นยังไง ไหนบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่ดีไม่ใช่เหรอ แต่ขณะเดียวกันจึงกลายเป็นรัฐมนตรี ที่ทำให้ประชาชนประชาชีทำให้ชาวเกษตรกร เสียโอกาสเสียเปรียบ แล้วกลายเป็นการเปิดโอกาสให้เจ้าสัว ได้ประโยชน์จากการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อย่างมหาศาลอย่างนี้เล่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เฮ้ยไหนบอกว่าฉลาดไง ไหนบอกเป็นรัฐมนตรีที่ smart แล้วก็ฉลาดไง เอาเฮ้ย ทำไมจึงกลายเป็นรัฐมนตรีที่เอื้อประโยชน์ให้กับภาคเอกชนแบบนี้เล่า แล้วคุณรู้ไหม คุณรู้หรือเปล่า ท่ามกลางสถานการณ์ที่เขาแก้ปัญหาปัญหากันมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดชุดใดชุดใดเนี่ย เกษตรกรทำไมจะต้องมีโครงการประกันรายได้ แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลคุณ ไม่คิดหาโอกาสในการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้จากภาคการเกษตร พูดจาสวยหรูยิ้มแปร่ทาลิปแดงปากแดงอยู่นั่น ตัดลิปบิ้นไปวันๆ พลันแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวปรากฏว่า ปล่อยให้นายกรัฐมนตรี ไป sign contract กับประธานาธิบดีอเมริกาโดยที่มีการยัดไส้ เอาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นำเข้ามาโดยปลอดภาษีโดยใช้ภาษีนำเข้าน้อยที่สุด คำถามก็คือเกษตรกรไทยมันจะอยู่ตรงไหนเล่า หรือรัฐมนตรีไม่รู้ว่าวันนี้ มีเกษตรกรข้าวโพดอยู่ห้าแสนกว่าครัวเรือนหรือรัฐมนตรีไม่รู้ว่าวันนี้มีเกษตรกรมันสำปะหลังอยู่ประมาณห้าแสนกว่าครัวเรือนหรือมึงไม่รู้มาเป็นรัฐมนตรีอะ ว่าเกษตรกรชาวนามีกว่า ห้าล้านหกล้านครัวเรือน หรือคุณไม่รู้ว่าประเทศนี้เป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากร ส่วนใหญ่ของประเทศ เป็นเกษตรกรรมเป็นเกษตรกรมากที่สุด เฮ้ย รัฐมนตรีที่อยู่กระทรวงการคลัง ปรากฏว่าลาออกไปคนหนึ่ง เอี่ยวหรือไม่เอี่ยวก็ไม่รู้กับแก๊งสแกมเมอร์แต่ออกไปแล้ว ขณะเดียวกันแม้ออก นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้พ้นมลทินนะคะ แต่ขณะเดียวกัน รัฐมนตรีที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้ว่าใครเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์อีกบ้างเอาขณะเดียวกัน รัฐมนตรีที่มีพอจะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ เอาเฮ้ย เสือกเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวหน้าด้านๆเฮ้ย ประเทศไทยไม่ได้มีเจ้าสัวเพียงแค่สองสามเจ้านะเว้ยแต่ประเทศไทยมีเกษตรกรมากที่สุด และประเทศไทยมีประชากรหกสิบเจ็ดล้านคน มึงจะเอื้อแต่เจ้าสัวอาหารสัตว์กลุ่มเดียวไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย
โอ้อย่างเท่เลย นะครับ นะครับดูกันดิ แค่นี้ไงต้อง
คุณเป็นรัฐบาลที่พอจะเป็นความหวังของประชาชน คุณเป็นรัฐบาลที่พอจะมีความหวัง แต่ทำไมคุณจึงกระทำการเช่นนั้นเล่า มีสิ่งใดที่ทำให้คุณเนี่ย
เอาไป
ไปเซ็นสัญญา กับประเทศเขมรแต่อเมริกาได้เปรียบทั้งหมดอะไรที่ทำให้สติปัญญาของคุณจึงบ้องตื้นแค่นั้นเล่า อะไรที่ทำให้สติปัญญาของคุณจึงบ้องตื้นแค่นั้นเล่า
ไม่ ไม่ จะคุณพระเอก โอ้ นอนเอา ทุกวัน
โอ้ หมดเลยประเทศไทย หมดกันเลยประเทศไทย